วันนี้จะมาชวนดู MV มีเด็กคนหนึ่งเข้ามา กำลังจะมีเด็กคนหนึ่งเข้ามาครับ กำลังจะมีเด็กคนหนึ่งเข้ามาครับ โย่
สวัสดีครับ
What's up What's up What's up What's up
What's up What's up What's up
ทำอะไรอยู่ครับ
ผม เรียนออนไลน์ครับ
ทำไม ต้องใส่หนวดด้วย
ก็อยากเป็นหนุ่มบ้างอะนะ
นี่รู้เปล่าก่อนจะมานี้ ยังไม่มีโอกาสขอบคุณทุกๆคนเลย เอาเลยเอาจะกี้ค้าง โย เออครับ
โย ฮัลโหลครับ
ทำไมค้างอ่ะ
ไม่ค้างค้างเหรอ
รู้เปล่าว่ามี Twilight บริจาค ให้หมอฤทธิ์ด้วยในนามพวกเราแล้วก็หมอฤทธิ์
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แล้วโอกาสนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมยังไม่มีโอกาสได้ขอบคุณเลยครับ ขอให้ กลับไปหาทุกๆคนนะครับผม มาดีเลยป่ะ เหมือนมันจะดีเลยเลย
ไม่ ดีเลยนะ
ไม่ดีเลยเหรอ ดีแล้วแหละน่าจะดีแล้ว น่าจะดีแล้ว เนี่ย ค้าง
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ผมเปลี่ยนเน็ตมาครับ
อ๋อโอเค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 
นะครับ
นะครับผมวันนี้6 โมงเย็นนะครับเราจะมีอะไรครับแจ็ค
Premiere Music Video
ครับผมเพลงเพราะเธอแหละ MYCALENDULA นะครับทาง YouTube 4 Lock Music นะครับผม
ใช่แล้ว
นะฮะนะฮะนะฮะ
อย่า นะครับกดเข้าไปรอเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าอีก
เนี่ยอีก
25 นาที
ใช่ครับ25 นาทีครับ เราจะได้ ดูพรีเมียร์กันเดี๋ยวผมจะรอดูเช่นกันนะครับผม
ใช่ผมยังไม่ได้ดูเลยครับ รอดูพร้อมทุกๆคนนะ
มีใครได้ดูบ้างครับ ก่อนจะไปดูนะครับผมก็ ไปฟังได้ก่อนได้นะครับชื่อเพลงว่าเพราะเธอแหละ MYCALENDULA นะครับผมที่ทุกสตรีมมิ่งเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับฟังได้ทุกมิ่งนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ร้องกันได้หรือยังครับ
เป็นไงบ้าง เออร้องกันได้ป่ะครับ มีใครร้องได้บ้างฮะ น่าจะ delay จริงแล้วน่าจะ delay
โอเค
เขายังเพิ่งตอบเพราะฟังแล้วอยู่เลย น่าจะประมาณ20วิที่แล้ว Oh, I'm gonna translate. Okay. So 6 p.m. GMT plus 7. You guys have to go to Furlock Music, right? Because we have a premiere for our music video. The song is called, in Thai is called เพราะเธอแหละ In English it's called My Calendula. So it's our premiere today. So before you go there, you can listen to it first. It is in every music streaming right now. Okay.
โอเค
น่าจะดีนะตอนนี้มีใครลองได้บ้างครับ ลองสักท่อนเป็นออเดิมไหม เป็นแบบก่อน23นาที
ได้ครับได้ครับ
อยากฟังท่อนไหนบ้างครับทุกคน แต่ว่าไม่ลองทั้งเพลงครับ เพราะว่าจะต้องให้รอดูตาม MV ครับผม อยากฟังท่อนไหนครับ Which words or which rap you want us to sing or rap for you guys? ลองได้นะฮะ delay จริงไง delay จริง อ๋อ ท่อนดีเวอร์ดีเวอร์ร้องไงอ๋อ ท่อนนี้ครับ ท่อนฮุกตะกี้ฮุกมาดิ ไม่ต้อง ใส่ใจ
Baby you <laughs> เอาละปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อะไรนะ Baby you've changed my life to a brighter day ชีวิตที่มีเธอ is made better way
ก็เพราะในทุกวันตั้งแต่ได้พบเธอ มันก็เป็นทุกวันที่มันช่างดีเวอร์
Baby you've changed my world ให้มันดูสดใสอยากให้ฉันมีเธอไปตลอดได้ไหม
ก็เพราะในทุกวันที่ฉันได้รักเธอ เธอจะรู้บ้างไหม You have changed my life เป็นไงประสานเสียงแบบ delay ด้วย <laughs> ประสานเสียงแบบ delay ด้วย ครับ ใครอยากฟังก็ไปฟังได้นะครับผม ไปฟังได้นะครับ
ครับผมเราฟังพร้อมทุกคนนะครับ
ใช่ครับผมเนี่ย ผมรอดู รอเปิด premiere ดูแล้ว อยากรู้ว่าทำไมเป็น My Calendula ครับ เพราะว่า
เพราะว่าเป็น
ดอก Calendula นะครับช่วย ปลอบประโลมนะครับผมผิวนะครับผมให้
ให้ปรับลง
เปล่งปลั่งนะฮะ
เป็นกลาง
เฮ้ยแองจี้ว่าไงครับ
spoil MV หน่อยได้ไหม
เราถ่าย MV กันไปแล้วครับ
ใช่ครับถ่าย MV ไปเรียบร้อยแล้วครับก็ใกล้จะปล่อยแล้ว
ครับผม ใช่ใช่ครับผมก็จะปล่อย6 โมงนะครับนี่คือ spoil ฮะ อีก20 นาทีครับผมเดี๋ยวพวกผมจะไปตอนนี้ดีกว่า 5:55ดีไหมแล้วก็เราปล่อยให้5 นาทีนี้ให้ทุกคนเตรียมตัวให้เรียบร้อยแต่ว่าระหว่างนี้เรามาคุยเล่นก่อน แรปได้แล้วเหรอครับผมลองแรปไปฟังหน่อยฮะ
ครับ
ไม่คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์
ให้ผมแรปให้ฟังเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คอมเมนต์บอกว่าแรปได้แล้ว
อ๋อแรปได้แล้วเก่งมากครับ เก่งมากเก่งมาก
ให้แจ็คกี้แรปดีกว่าแจ็คกี้ลองแรปดิ เพราะในทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็ได้
ในทุกวันที่ตื่นขึ้นมาเป็นฉันที่มีชีวิต
เออ
เพราะเธอเลยอยู่MYCALENDULA คอยดูแลฉันอยู่ทุกเวลาเอ This time before you love me
แล้วกับ day
ฉันจะเป็นคนที่ดี
day
ตอบแทนที่เธอแสนดี
baby Sunday ใช่ครับใช่ครับ พยายามทำให้มันไม่ delay แต่ก็น่าจะทำไม่ได้นะครับผม
สวัสดีครับทุกคน มีท่าเต้นไหม spoil
Can you understand English? Yes. So we're gonna go at 5:55 and five more, I mean, like, we will leave you guys 5 more minutes to prepare and go into YouTube for Lock Music so we can watch MV together with us.
อืม
เขาบอกว่าให้ spoil หน่อยครับ spoil ใช่ไหมครับ เรา spoil ว่าเราถ่ายไปแล้ว เรา spoil ว่าจะปล่อย6 โมงเรากำลังจะ spoil ว่าเพลงนี้ ผมกับแจ็คกี้เป็นคนร้องครับ
ใช่
ถูกต้องครับ มีท่าเต้นไหมฮะ เป็นคำถามที่ดีครับ ผมไม่รู้ครับ ทำได้แจ็คกี้ทำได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 ้อะไร
ตกอากาศ
อ๋อ อ๋อโชว์ได้ มีแน่นอนนะครับโอ้โหคอมเมนต์ตอนนี้ดีเลยมากเลย อันนี้คือเขาเพิ่งคอมเมนต์ว่า เขาเพิ่งคอมเมนต์ถามเรื่องท่าเต้นไป
ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ เปิด YouTube รอเลยนะครับผม Premiere MV เพราะเธอแหละ MYCALENDULA นะครับ ทาง YouTube Phonologue Music นะครับผม เปิดรอได้เลย
ครับ To recap, guys, in English. So today we're gonna have our music video for our song, the latest song called เพราะเธอแหละ MYCALENDULA. You can go wait at 4LOCK Music in YouTube and we can watch it together at 6 p.m. Right about, I mean, 12 more minutes. Okay. ยังไม่ได้เห็น MV เลยครับ จะดูพร้อมกันกับทุกคนครับผม ตอน6 โมงฮะ
ใช่ครับ
ทุกคนว่า MV จะเป็นยังไงกันบ้างครับ ให้ทายว่าโทนสี MV ฉาก หรือว่าเราจะทำอะไรกันข้างใน MV ไหมครับ ตอนนี้คือไม่มีใครตอบเลยนะครับผม <laughs> ไม่มีใครตอบเลยนะครับผม
MV เป็นคนบอก MVD
อ๋อนี่ไงเนี่ยพาสเทลพาสเทล
ยังครับ ยังไม่ปล่อยเลยครับ ปล่อย6 โมงครับ
พาสเทล สีส้มหวานหวานค่ะ น่าจะสีเหลือง ใครถูกนะครับผม ถ้าเกิดใครถูกนะฮะ ไม่มีรางวัลครับ ผมพูดไปงั้นแหละครับผม ดีใจด้วยครับ ถ้าเกิดถูก
ใช่ครับ
ตอนนี้มีสีเหลือง โทนเหลืองกับโทนส้มนะที่คุณเดามา ต้องรอดูว่าถูกหรือเปล่านะครับผม 6 โมงเย็นนี้นะฮะ งั้นคุมโทนเหลืองๆ ก็คือ โทนอารมณ์เจาะคืออะไรครับ
เนี่ยปุ่มเจาะ
คืออะไร คืออะไรอ่ะ
หน้าแบบเอาปากกา
ฮะ
มันเป็นมีม
อ๋อมันมีมเหรออารมณ์จอนะ
ใช่แบบปุ่มเจาะอย่างเงี้ย
แล้วทำไมถึงเอาอารมณ์จอด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
มีเหลืองฟ้า เหลืองฟ้า สีอาจจะไม่เหมือนใน teaser ก็ได้นะครับทุกคน ระวังโดนหลอกนะครับ อาจจะไม่เห็น อาจจะไม่เหมือนใน teaser ก็ได้นะฮะ
โอ้โหรสน้ำตาลเฮาก็มา
เฮ้ย 47 แล้วแป๊บเดียว ทุกคนเปิด YouTube รอกันยังครับ เปิด YouTube รอกันยังฮะ
เปิดเลยครับเปิดเลยอีก13 นาทีเท่านั้น
มีเครื่องไหนเปิดให้หมดเลยครับ
ใช่ครับ
ไมโครเวฟก็เปิดนะครับ ที่ปิ้งขนมปังก็เปิดนะครับผม
มาดูพร้อมกันครับ
มีกล้องก็เปิดมา ใช่ครับ
ใช่แล้วก็มาร้องตามกันเยอะ
ใช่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 
ๆถ้าดูแล้วเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
คอมเมนต์แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
ขายเต็มที่ แต่อย่าเพิ่งคอมเมนต์ตอนนี้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ MV ไม่ได้ปล่อยนะฮะ
นะครับ
<laughs> เปิดตู้เย็นด้วยใช่ไหมครับ ถูกต้องทำถูกแล้วนะครับผม เครื่องคิดเลขนะครับผม ตู้เย็นนะฮะ โคมไฟนะครับผม เปิดไว้ให้หมดเลยนะครับ
ใช่
So you guys have to prepare, okay?
พี่เช่
You open the microwave, ฮะ
พูดให้สดพูดให้เสร็จก่อน
อ๋อ Open your microwave, open your candle, I mean, lit up your candle, <laughs> open your refrigerator and then come watch with us.
พี่เช่กด Popcat ยังอ่ะ
ไม่
ผมนั่งกดได้ตั้ง 7-8 หมื่น
What?
เห็นยัง Popcat Popcat
ไม่อะ
ที่มันจิ้มแมว
ไม่ <coughs> จิ้มอะไรอะจิ้มเพื่ออะไร
ก็เขาจะแข่งกันทั่วโลกใช่ปะว่าแบบประเทศไหนได้ที่หนึ่งตอนแรกไทยเมื่อคืนอยู่อันดับ11วันนี้น่าจะอยู่อันดับหนึ่งอยู่ ครองอันดับหนึ่งยาวๆแล้ว
จริงเหรอนิ้วไม่ล็อกเหรอ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดนิ้วล็อกสามารถบีบ
ก็เลย
คลายนิ้วได้ทำเป็นวงกลม แล้วมันจะหาย กำลังคิดมุกอยู่คิดไม่ออก ตอนเนี้ย Yes, it is soon. 5 more minutes, we will go and we will leave you with the waiting time of <laughs> 5 more minutes. You open your refrigerator already, right? Nice. Keep opening it.
ว่าแบบผมมีหนวดนี่ผมก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
มีเข่าด้วย มีแค่หนวดไม่ได้
อืม
อะไรอ่ะ มีนิ้วล็อกแล้วมีนิ้ว เจสไหม นิ้วป๊อป What? What?
พี่เช่ตกเทรนเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
โอ้โหเทรนอื่นๆตามไม่ทันเลยตามทันแต่เทรน MV ตัวเอง
เพราะว่า MV เราจะปล่อย6 โมงนี้นะครับผม
ใช่ครับผม ในทุกวันที่ตื่นขึ้นมาเป็นฉันที่มีชีวิตชีวา เพราะเธออยู่ไม่เล่นดูแล
ประสานไม่ได้ลืม มันดีเลย How would I look like in mustache? I would look, I don't know. I bet it would be nice.
พี่เจ
ฮะ
เจได้ภาษาอังกฤษใช่ไหม
เออ
เอออย่างสีเหลือง
อ๋อ สีเหลือง yellow
มะม่วง
เป็นผลไม้ที่เปรี้ยว แต่ถ้าเกิดสุกแล้วอาจจะมีความหวานได้
โอเค
อืม
ส้มเจี๊ยบ
อืม ถูกต้องใช่ไหม ถูกต้องใช่ไหม ถูกต้องเนาะ ดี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 
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมจะไปฝึกพี่เช ต้องแบบ
อืม
รับเป็นมุกต่อมุกแบบ ต้องรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนี ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนี
อีก7 นาทีนะครับอีก7 นาที กดเข้าไปดูกันหรือยังครับ พิมพ์คำว่า Phonologue Music นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปในช่อง Channel อะครับแล้วมันน่าจะขึ้นอยู่ในนั้นนะครับ Premiere MV อะครับ กดเข้าไปรอไว้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ เฮ้ย อีก1 นาทีครับ อีก1 นาทีผมจะให้ทุกคนไปเตรียมตัวนะครับผม
ใช่ครับ
เราฝากเลยดีไหมเราฝากเลยดีกว่าป่ะ ตะกี้ฝากภาษาไทยเลย
ฝากเลยนะครับผมMV เพราะเธอแหละ MYCALENDULA นะครับตอนนี้ใกล้จะ premiere แล้วตอน 6 โมงเย็นนะครับใครที่ อยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปกดใน YouTube นะครับผมแล้วก็ search ช่อง Phonologue Music แล้วก็กดเข้าไปรอดู premiere ได้เลยตอน 6 โมงเดี๋ยวเราจะดูพร้อมกันนะครับ
ใช่ครับ ขอแปลภาษาอังกฤษด้วยครับ
หมายถึงให้ผมแปลอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
Watch on Furlock Music
แค่นี้เหรอ
อืมง่ายสั้นๆง่ายๆ
Okay, so 6 p.m. guys, 5 more minutes, go to Forlock Music YouTube channel and wait for our MV, okay? My Calendula or เพราะเธอแหละ in Thai will be our song. So wait there and watch premiere together, okay? Before that, you can go to every streaming and watch, I mean, not watch, I mean listen to everything. So we're gonna go now.
พี่เชฟผมหน้ามืดปะเนี่ย
ไม่ถ้าเกิดน้ำมืดต้องสรุปไปแล้วดิ
ฮะ หมายถึงเห็นผมไม่เห็นผมในนี้ไหมเนี่ย ในไลฟ์
เห็นเห็น เห็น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 
ยังเห็นอยู่เหรอ
เห็นดิ
เพราะผมมันขึ้นหน้าจอสีดำอะโอเคไม่เป็นไร
มาเราบอกลาเลยแล้วกัน
โอเคครับ เดี๋ยวขอ
ขอบคุณทุกคนครับทุกคนดู MV กันนะครับผมเจอกันครับ
ติด ก่อนจะลากันไปนะครับ
Gonna go ครับ
ขอฝากคำสุดท้าย สัตว์โลกย่อมอ้วนไปตามกินครับ แล้วเจอกันครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน What เดี๋ยวครับทุกคน